มาชมความงามของผักชีล้อม ผักบุ้งฝรั่งหญ้าหางม้าจ้ะ ภาพถ่ายข้างหลัง นี่คือคือดอกไม้งามๆแล้วจ้ะเด้อ
จะแม่นงามคักวิวก็ได้
พวกเจ้าต้องท่าเบิ่งเด้อจ้ะ สุดท้ายคลิปนี้ อันนี้แหละจ้ะม่วนแตกสวดๆอยู่จ้ะ พูดแล้วอุ้ยจ้ะพูดแล้ว ไปแล้วจ้า รอติดตามเบิ่งคักๆเด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง Enjoy Lifestyle in Denmark จ้ะ อู้แดดดีขนาดพ่อแม่พี่น้องจ้าถึกแดดแล้วมีความสุขอบอุ่นคักหลายจ้ะ อันจอยมาพ่อหยังพ่อแม่พี่น้องจ้าเดี๋ยวจอยสิถ่ายเบิ่งเด้ออยู่ตะหนาจอยซาบลาบอยู่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าแต่แม่นมันโผดมันโพมันงามคักหลาย หญ้าหางม้าจ้ะพ่อแม่พี่น้องเก็บอยู่ข้างถนนนี่จ้ะละจ้ะเพราะว่าข้างถนนนี่มันก็บ่มีหมามีคนมาย่างดอกจ้ะเพราะมันเป็นถนนหล่นใหญ่เดี๋ยวสิพามาเก็บเบิ่งเด้อจ้ะเด้ออวบขนาดพ่อแม่พี่น้องจ้ะเห็นแล้วแต่สะอ่อนซ่อนสาดขั้นแขวพ่อแม่พี่น้องจ้ะเสียไปชุบแป้งทอดจ้ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สิเลือกเอาตาอ่อน เลือกเอาตาอ่อนเก็บอันยางมาแล้วก็สิเลยพาไปเก็บอันผักชีล้อมใส่เนาะจ้ะเนาะพ่อแม่พี่น้องจ้ะฟินๆเพิ่นๆน้ำกันไปเลยเด้อจ้าเด้อพ่อแม่พี่น้องไปจ้ะเดี๋ยวจะพาไปเก็บจ้าผุนมาดามเฮ็ดปัญญางไปต่อหน้าจอยแล้วไปเอาเอียมาพูดมองนี่ <laughs> ปัญญางไปพูดมองพุ่น <laughs> สองคนพ่อแม่พี่น้องจ้าเดี๋ยวจังไปโคจรไปพอกันเนาะจ้าเนาะ มาเบิ่งนี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่เนี่ย อืม มาจ้ะ บวกอ้วนๆไปเลยจะแม่น โอ้น่ะ อวบคักหลาย งามคัก เบิ่งดอกนี่ยอดนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะเอ้ย เฮ็ดตูปุอยู่ นี่จ้ะกำลังโผล่ขึ้นมาจังสี่ละอ่อนๆนี่ละ เอาไปซุปแป้งทอดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแซ่บคักหลาย อันสมัยก่อนมาอยู่ DENMARK เคยเห็นอันน้องผู้หนึงเพิ่นอันนั้นเก็บลงแล้วเพิ่นน่ะถ่ายลงเฟซบุ๊ก ก็เลยว่าเอ้าอยู่ข้างบ้านเจ้าของกันอยู่หลังบ้านเจ้าของนี่ก็มีพะนะไปเก็บมาเบิ่งกันหน้าพะนะจ้ะ ว้าย พุ่นน่ะ งามคักจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิพาเลือกเอาตั้งแต่ ยอดอวบๆอ่อนๆเพิ่นนะจ้ะเด้อพุ่นน่ะ เอ้ย งามงามจ้ะงามงามงาม เก็บเอาแต่ดอกตุ่มๆเพิ่น อันนี้ก็ได้อยู่เอ้าอันนี้บ่ได้เท่าแล้วจ้ะเท่าแล้ว พี่ต้องเอาแบบนี้กำลังโคขึ้นมาจังสี่ นี่จังสี่จ้า ดอกใดที่เป็นเป็นเป็นควนออกกัน นั่นเพิ่นแสดงว่าเพิ่นอันเฒ่าแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า นี่ต้องเอาแบบนี้ นี่แบบนี้โผล่ขึ้นมาจังสี่เลยจ้ะนี่ มันจังสะใจพ่อแม่พี่น้องจ้านี่เห็นบ่นี่ บวบๆอ่อนๆโผล่ขึ้นมานี่ กำลังแซงขึ้นมาจากหญ้าเนาะจ้ะเนาะนี่เห็นบ่นี่ โอ้โห ฟีนคักจ้ะมามาพ่อแม่พี่น้องจ้ะ มาเด้อมาเด้อมาเด้อมาเก็บหญ้าหางหมากกับจอยจ้ะ เก็บเอาอยู่ข้างทางพ่อแม่พี่น้องจ้ะ มันเห็นบ่ พี่นะจ้า อือหือ พุ่นน่ะเห็นบ่พุ่นน่ะเอ้ยสุดยอดอีหลี นี่นี่ นี่กำลังโผล่ขึ้นมานี่จ้ะ เห็นบ่นี่นี่เด็ดเอาจังสิอันนี้เฒ่าแล้วละจ้ะนี่เฒ่าแล้วแก่แล้ว โอ้ยเป็นดงเป็นดงอยู่ พี่ พี่จ้ะพี่นี่ ต้องเลือกเอายอดแบบนี้ นี่มันจังสะใจนี่นี่ นี่เห็นบ่นี่จ้าอู้ย ขั้นเขียว <laughs> เก็บอยู่กับขั้นเขียวกับมัน อื้อหือ พาพ่อแม่พี่น้องเก็บไปเนาะจ้าเนาะ ช่วงนี้มันเป็นเทศกาลของการเก็บผักพ่อแม่พี่น้องจ้าเบิ่งคลิปเก็บผักไปก่อนนะจ้าเด้อ อื้อหือ พุ่นน่ะเก็บแป๊บเดียว พี่นี่จังสี่นะจังสี่ละคัก เอาเก็บหอดหญ้าเขากระตาจ้อยเอ้ย ย่านบ่ได้หลาย <laughs> โอ้ย ลงมาเบิ่งข้างล่างที่พ่อแม่พี่เอาตกเขา โอ้ อืมอันนี้แก่แล้วจ้ะอันนี้แก่แล้ว พี่ต้องอันพี่ พี่นะ พี่ เป็นจุ่มอยู่พี่เห็นบ่พี่ พี่จ้ะ อือหือ พี่ คักคักคัก เอาอันนี้แก่แล้วป่ะเนี่ย พูขึ้นมาเมื่อวานนี่ก็แก่นะเจ้านี่ก็ได้ <laughs> พี่จะมาเบิ่งกอพี่ พี่ เป็นกอเป็นกลุ่มเป็น กระบวนอยู่นะจ๊ะเนาะ ต้องขอตรวจขออภัยนะจ๊ะเด้อคันนั้นเสียงอันนั้นรถอันมันดังแห้งจ้ะพ่อแม่พี่น้อง รถเพิ่นก็แล่นนะจ๊ะเนาะมันก็เป็นถนนใหญ่คือว่าล่ะจ้ะ เห็นบ่พี่นะเห็นบ่ พี่นะกำลังโผล่ขึ้นมาพี่นะ เลือกเอาตั้งแต่ยอดอ่อนๆจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ยอดอ่อนๆมันจังแซ่บ เก็บมาแล้วก็สิพาเป็น พาไปทอด กินให้เบิ่งเด้อจ้าเด้อ อือหือ ป๊าดติโต สาบหลาบอยู่จ้ะพ่อแม่พี่น้องเออแต่ว่า เสียอย่างเดียว อันเพิ่นเกิดก่อนเพิ่นก็แก่นะจ้ะเนาะธรรมดาล่ะ อือหือพุ่นน่ะ สับหลาบอยู่พุ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจะเป็นโพดเป็นโพดจ้ะ โอ้ยพี่นะจ้ะ พี่นะพี่นะพี่นะ หนวดกำลังพึ่งโผล่ขึ้นมานี่นะจ้ะนะ พุ่นน่ะเฮ้ย เป็นแถวยาวไปน้ำทางนี่ละจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะแต่ว่าแต่ว่าต้องค่อยๆเลือกค่อยๆเบิ่งเอานะจ้ะเนาะเพราะว่า นี่จังสินี่ นี่จังสิ สะใจดีโผล่หญ้าขึ้นมาอวบๆนี่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง นี่เห็นบ่เนี่ย ไปจ้ะคุณยาวตามทางไปพุ่นโอ้ ขันมาพอก่อนว่างัน สองสามมื้อนี่ว่าสิคักอยู่หั่นเด้อ เพราะว่าเพิ่นกำลังอ่อนๆมันจะโอ้ลง พี่นะอุ้ย พาพ่อแม่พี่น้องเลือกเอาอุ้ยยอดอวบๆโอ้ ทรมานทรกรรมจากพ่อแม่พี่น้องเลย พี่จ้าพี่เห็นบ่นี่ โผล่ขึ้นมาจังสิ เสียงฮักนี่ พุ่นนะ เสียงฮักอ่อนดังอ้อโตโตโตเลย พุ่นนะ อีกบ่คะ ยอดอ่อนๆนะจ้า นี่จ้ะกำลังโผล่ขึ้นมานี่ อาจสิบ่อยู่เป็นกลุ่มเป็นกอจ้ะแต่ว่า เฮาก็เลือกเอาแต่ยอดอ่อนๆเนาะจ้ะเนาะ พี่เห็นบ่พี่ เห็นบ่พุ่นน่ะ หืม ไปจ้ะพาไปเก็บผักชีล้อมจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เบิ่งดอกไม้จ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จะแม่นเพิ่นงามคักหลายพุ่นน่ะ ช่วงนี้ดอกไม้กำลังบานนะจ้ะเด้อ บานคักบานแน่ อู้ กลิ่นหอมหอมจ้ะพ่อแม่พี่น้องมาอยู่ใต้ร่ม พุ่นน่ะ พุ่นต้นหนึ่งขาวอยู่พุ่น ช่วงนี้เราค่อย อือหือ หอมดอกไม้จ้ะพ่อแม่พี่น้อง หอมคักหอมแน่ พุ่นน่ะอื้อสุดยอดอีหลีจ้ะ <laughs> กำลังพาเพิ่นส้มดอกไม้อยู่มาดามค่ะ เดี๋ยวมาเก็บบันผักชีล้อมปลานี่กันเด้อ เอ้ยพุ่นน่ะเขียวโอ้โห งามคักงามแน่จ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอามาบัดนี้ละ พาพ่อแม่พี่น้องเก็บให้สะใจไปเลยจ้ะพุ่นน่ะ โพดโพอีหลีผักชีล้อมอุ้ยกำลังอ่อนๆ เก็บจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเก็บจ้ะบัดนี้ เก็บเอาหลายๆ แล้วก็เอาไปใส่นั่นล้างให้มันสะอาดแล้วก็ไปใส่ซองฟิตไว้ อื้อหือ สะอ่อนเพิ่นงามคักหลาย ใบอ่อนๆจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ผักชีล้อม จะแม่นบ่อึดอยู่อึดกินโอ้ยจะแม่นงามคักหลาย มื้อนี้สิเลือกเอาแต่ยอดอ่อนๆสะใจไปเลยจ้ะ โพดอีหลีเด้อเดี๋ยวนี้ ตู้เย็นตู้แช่แข็งกำลังว่างจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เอา จะแม่นบ่สะใจ สิตั้งกล้องเก็บสองมือซะบ่ เหล่าเอาเหล่าเอามันจังคักแม่จ้ะ งามคักปุ่นนะ อือผักชีล้อม รุ่นนี้ละจ้ะกำลังแซ่บพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ยจอยตั้งกล้องเก็บจักบาทกันเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง บ่สะใจไหม เก็บเก็บรวบรวบเอานี่ <laughs> พุ่นน่ะจ้ะ จะแม่นมันงามคักหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจอยเก็บใส่กำมือกันเด้อจ้ะเดี๋ยวจอยจังเสียวมาโชว์พ่อแม่พี่น้องก็เบิ่งไปซะก่อนจ้ะ เบิ่งกันปลาเขียวๆมันไปซะก่อน อือ นี่แหละเก็บจังสี่ละมันจังมั่นมือแม่จ้ะพ่อแม่พี่น้องพุ่นน่ะ ผักปลอดสารพิษผักเกิดจากธรรมชาติพ่อแม่พี่น้องจ้ะกินเข้าไปมีปัญญากินน่ะ กินแข่งกันเข้าไปโลด บ่อึดบ่อยากแต่แนวสิเก็บกิน เก็บอยู่กลางดงกลางไร่นี่มันจังคักจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ งามขนาด มาจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มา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 เพิ่นไปจ้ะนี่อื้อ นั่งเก้าสิบองศา พุ่นนะจ้ะเห็นบ่พุ่นนะ ผักชีล้อมเก็บจังสี่ละจ้ะมันจังสะใจ ตั้งกล้องเก็บไปเลย พุ่นนะอื้อ งามคักงามแน่ งามโพดงามโพ มามามาจ้ะ มาเก็บผักกันชีล้อมไปอ้อมใส่ หมูใส่ไก่บ้านพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ใส่ไก่บ้านแซ่บสุดยอดเลยล่ะจ้ะนี่กำลังอ่อนๆจ้ะ เก็บเข้าไป กำลังรุ่นนี้ละกำลังอ่อนๆจ้ะพ่อแม่พี่น้อง กินแซ่บ มาดามเพิ่น เก็บไปเพิ่นก็อ้อมมาสู่กิน จอยเก็บไปจอยก็อ้อมไปสู่เพิ่นกินพ่อแม่พี่น้องจ้ะแบ่งกันกิน เก็บน้ำกันอยู่ เบิ่งแหน่จ้ะเพิ่น งามบ่พวกเจ้าว่า พี่ออก เก็บเข้าไป มาเด้อจ้าเด้อ มาเก็บผักชีล้อมกับจอยพุ่นนะ งามขนาด มาพี่จ้ะกระตาจ้ะ งามงามงาม เบิดคำจีเว้า กินผักหลายๆสุขภาพสิได้แข็งแรงจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า ยังแต่ผักหลายๆจังสี่ซะล่ะ เป็นดงงามเลย โอ้โหหมองนี้อวบอ้วน ลาวขึ้นมาเท่าละ สามใบสี่ใบเป็นกอเป็นกอไปจ้ะ มามาจอยสิพามานั่งกัน ลุยเก็บฟังทั้งพี่พ่อแม่พี่น้องจ้ะ มาพี่มาพี่หันกล่องมาทางพี่ พี่มาทางพี่ โอ้เป็นจึกจึกจักยักเอาลมเด้อกล่องเด้อ โอ้ยกล่องก็เด้เอาฝ่าวจ้ะ มาบัดเทนี้พ่อแม่พี่น้องจ้า อ๋อบัดเทนี้สินั่งละจ้ะบัดเทนี้ นั่งเพิ่นคักๆเบิ่ง นั่ง <laughs> นั่ง เก้าสิบองศา เก็บผักชีล้อมจ้ะได้ฟิลขนาดต้องเก็บแบบนี้จ้ะ บ่พุ่น อื้อหือ เอาถุงปุ๋ยมาใส่เอาจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ ปลานี่งามคักหลายจ้ะมัก นั่งกับพื้นเก็บเอาเลย นั่งยองๆมันปวดขาพ่อแม่พี่น้องบ่แม่นเฒ่าเด้อจ้ะ นั่นน่ะ ลาวเอาลาวเอาเจ้า คักบ่บัดนี้ คักบ่ บ่อึดบ่อยากหรอกจ้ะผักชีล้อมแต่ว่า แต่ว่าสิ่งสำคัญว่า หม่องใดมันสิอวบสิงามซั่นเด้อเดี๋ยวนี้หม่องใดสิเป็นตากินกว่ากันซั่นเด้อเดี๋ยวนี้จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ แม่นบ่จ้ะ สวยเลือกได้ <laughs> สวยพาไปเลือกเก็บเอาหม่องคักๆจ้ะ พุ่นน่ะเอ้ย จะแม่นเล่างาม จะแม่นเล่าโพดเล่าโพ เอาเหยียบไปทางพี่กันเลย พุ่นน่ะจ้า ได้ฟิลคักหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นั่งเก็บออกคักๆ เดี๋ยวมาดามมันก็มาเก็บจ้ะพ่อแม่พี่น้องใจเย็นใจเย็น เพิ่นกำลังไปสำรวจทางพุ่นอยู่ งามคักงามแน่ งามโพดงามโพ พีเอาบัดเทนี้ เก็บเอาหมองงามๆเลือกเอา สุดยอดอีหลี งามคัก แบบไรจ้า ถ้านางจอยนี่ได้ฟิวขนาดโอ้ยข้างหลังจอยนี่ อื้อหือ ลาวขึ้นมา <laughs> ยมขึ้นมาจ้ะ แต่หอดยามาพร้อม <laughs> แห่งแต่แดดดีๆพ่อแม่พี่น้องจ้าเก็บผักนี่เพิ่นคักละจ้ะ องได้งามๆเขาเก็บเอาหลายๆ เก็บเอาไปฝาก หมู่ที่ทำงาน เก็บไปยามใดก็โอ้แซ่บคักหมู่ก็ได้ คนเก็บก็มักเก็บขนาด คนกินก็กินว่าซั่นจ้ะ พุ่นน่ะเห็นบ่พุ่นน่ะ สุดยอดอีหลีอ้าว อ๋องาไม่เหี่ยวพ่อแม่พี่น้องจ้าจ่อยก็ได้ มามามา อืม อุ้ยเพิ่นขนาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเด็ดออกมานี่หอมห่วยๆผักก็ได้ ว่าน้ำคนมักผักนะจ๊ะเนาะเด็ดผักหยังก็หอมผักอันนั้นล่ะ พุ่นน่ะ มื้อนี้สวยสะใจ <laughs> สวยสะใจค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ สวยสะใจสวยได้เก็บผักสวยสะใจขนาดมื้อนี้ อื้อหือ จ้า มันโพดอีหลีเด้อดอนบ่แม่นของข่อยเด้อดอนพ่อแม่พี่น้อง สวยสะใจอารมณ์ดีเวลาได้ออกมาเข้าป่าหาเก็บผักจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ มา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  พากันเอา เอาถุงปุ๋ยมาเก็บเอาจ้ะเห็นบ่ปุ่น เก็บไปเก็บมาถ่วมหญ้าหางมาจอยเบิดผักกะเด้ โอ้ย <laughs> นั่งเหยียบ อัน ปลาผักเป็นนั่นห้อยทางดอกเฮ็ดไปทั่วจอยเอ้ย บ่จับ เก็บขึ้นมาใส่มือโซ่พ่อแม่พี่น้อง ได้ฟีนได้ม่วนนำกันเนาะจ้ะเนาะ ผักชีล้อมมันเป็นผักที่เกิดง่ายจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ แล้วก็ดันล่ามรวดเร็วทันใจเหลือเกิน สมัยก่อนอยู่บ้านหลังเก่าเนาะ อันไอ้จิตเพิ่นว่าโอ้ยไปหาดึงถิ่มในหน้าผักซุมนี้ว่าซั่นมันเกิด เกิดดีคักขนาดพ่อแม่พี่น้องจ้ะ บ่รู้จักกินเนาะสมัยแต่ก่อนน่ะเนาะ แต่ว่าน้องอีกผู้หนึงเพิ่นก็เก็บมาแกงมาออมสู่กินอยู่เด้พ่อแม่พี่น้อง ก็กินแล้วเพิ่นก็กินแซ่บกินนัวคือว่านั่นล่ะจ้ะโอ้ย จะพังหมดจ้อยเอ้ย กินแซ่บกินนัวคือว่านั่นล่ะแต่ว่า ผมกับพ่อผม ลากอิมาลากาเกียลงไปจ้ะพ่อแม่พี่น้อง สะออนแดดมื้อนี้แต่แม่นแดดดีคักหลาย พาพ่อแม่พี่น้องกัน มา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  งามคักป้าพักนี่นะ
เว้ย
สะออนคักหลายกันยังวะ
อุ้ยใช่ไหมเพิ่นคัก
ตั้งกันบางนึงนั่งกันนั่งเอาจนว่าเป็นอัน นั่งเก็บเอาเก้าสิบองศาบางนึงสะใจคักหลาย
อู้อู้เออเออแม่บ่อยากย่างเหยียบเรา ย่างสอดขาเข้าไปก่อน
โอ้ย
งามคักเนาะจ้ะเนาะ
งามอ่อนขนาด
เอ้ย
เก็บเอาแป๊บเดียวกันยังวะ
เวียผู้ลังคนเพิ่นฟินกับผัก
แดดดีๆซะละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อ้าว แบ่งไว้ให้สีกหนึ่ง้
โอ ยปะโถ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 
ไปเก็บเอาเด้อสีกหนึ่งคนละสีก
ค่ะค่ะค่ะปาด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 พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
นี่คลิปนี้ก็สิฝากไว้ซ้ำนี่ล่ะมาห้าถ่ายคลิปพี่น้องมาเบิ่งผู้ลังคนลาวอุ้ยลาวเอาอีหลีตัวนี้
มันอ่อนๆแม่จ้ะบ่ต้องเอาขึ้นมาดอกกันกิ่งมันเอาเอาต้นใบมันนี่คักขนาดเนี่ยเนี่ยเอาจังสีน่ะขึ้นมาโลดเนี่ย
ลาวเอาเบิดเลย จ้ะ แมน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  จัดไปจัดไปเต็ม
เอ้ยขั้นเขียวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่นี่เบิ่งแน่นี่โอ้
ขั้นแขว จัดเต็มจัดเต็ม
จะแม่นงามคักหลายกินแซ่บกินนัวกับบัดนี้ล่ะ
ว้าย
จักสิกินผักอีหยังแหน่จะแม่น
เนาะ
มาอยู่ถือประเทศคักเบิ่งแน่นี่เบิ่งแน่นี่
นี่ ว้าย
พุ่นน่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจะแม่น
สุดยอด
ลาวเอาเทละกอจ้ะแต่ทั้งหญ้ากะสร้างเพิ่น
จ้ะ
กินร่วมกัน <laughs> จังไปเลือกไปแยกเอาพ่อแม่พี่น้องบ่ได้ยากหรอก
อันผู้ลังคนว่าให้เอาไปย่ำเด้อจ้ะเด้อนี่
เอาติ
นะแม่นลวกแล้วก็ย่ำ
มาสร้างว่า
สิย่ำใส่กุ้งกินแซ่บๆอยู่คลิปนี้แพ่ก็ฝากไว้ซ้ำนี้เด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า
อ๋อ จ้ะ
กะสิม่วนกะสิมั่นห้ากันอยู่ในป่าคือเก่าละสองคนจ้ะเจอกันคลิปหน้านะ
โอเคโอเค ม่วนม่วน จ้าจ้า โอ้ยพ่อแม่พี่น้องจ้ามาเก็บต่อจากพ่อแม่พี่น้องเบิ่งมาดามเพิ่นไปเพิ่นไปล่าวมาแล้วประเทศนี้เพิ่นทานอีกอันอีกครึ่งดงอันเพิ่นเอาไว้ให้เอี้ยพ่อแม่พี่น้องจ้าเดี๋ยวจอยก็สิไปล่าวคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจะแม่นโพดแม่นโพดมีแต่หยอดอวบๆงามๆจ้ากระสร้างกระสร้าง
แบ่งกันแบ่งกันแบ่งคนละครึ่ง เบิ่งมาให้ลาวพักซี่หลอมนั่นไหมคะ
มามามาล่าวมาล่าวจ้ะมาล่าวจะแม่นงามคักหลายนี่หล่นกระตาอยู่นี่จ้ะมามามาล่าวนำกัน
อู้ฟินกับธรรมศาสตร์เนาะพี่น้องเนาะ
อู้จะแม่นงามคักหลาย
จะแม่นเลิศคัก
อุ้ยโพดพ่ออีหลีกันยังวะนี่ละซ้ำนี่ละกำลังกินแซ่บยอดนี่งามอีหลีกันยังวะโพดพ่ออีหลีเด้อนี่
แม่นนอดก็อ่อนเบิดเลยเนาะ
อ๋อนี่ละกำลังพอดีเลย
สะพอเราลาวเอาลาวเอาแพทย์ว่าเราเฮ็ดหยังแต่คุ้มแต่คุ้ม เพิ่นลาวเอานี่เองพี่น้อง
<laughs> อันเก็บจะละเก็บจะละยอดมันมาสาใจมันงามไหมเล่าเอาโหลดพ่อแม่พี่น้องเลย
นี่
ปวดพ่ออีหลี
สุดยอดเนาะ
อื้อจะมันงามคักหลาย
มีหมองโพดกว่านี้นะ
เมียนบ่คะ
จ้า
อุ้ย
เป็นดง
เป็นดงอยังแม่นบ่คะ
เป็นของเป็นเขาโดยเฉพาะเลยพี่น้องจ้า
อุ้ยมาสั่งว่า
เป็นดงบอกง่ายๆแนมไปนี่มีแต่ผักซี่ล้อมแล้วก็งามแล้วก็วิวทิวทัศน์โอ้บ่อยากสิเว้าจะแม่นเจ้างามค่ะบ่บ่ผากเลย
อุ้ย บ่อยากพากเลยมันบ่ เย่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 พ่อแม่พี่น้องต้องติดตามตอนต่อไปเด้
บ่ ต้อง ติดตามนะจ๊ะ
บ่แม่นว่า บ่อยากพากสิพาไปเบิ่งของจริงมาดามเพิ่นว่าเดี๋ยวเพิ่นสิพาไปเบิ่งของจริงจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ
อู้ แดดดีเนาะเลิศค่ะ
จะแม่นงามแดดดีมื้อนี้ อันสองสาวถึกแดดแล้วให้งามคักกว่าเก่าพ่อแม่พี่น้องบ่แม่นงามแตะพักเด้อมื้อนี้เออ
เฮ้ย มักคำนี้ล่ะมักคำนี้ <laughs> อยากได้ยินคักพี่น้อง
อยากได้ยินคักแม่นบ่
กระชุ่มกระช่วยนี่ล่ะก็สิมาเข้าป่างามงามแข่งกับธรรมชาติเพิ่นได้เพิ่น
งามแข่งกับธรรมชาติงามแข่งกับผักพ่อแม่พี่น้องจ้ะ
เบิ่ง ต้นต้นหมากอันนั้นก็จะแม่นงามลูกพุ่นปลาลูกพ่อมปลา
จะแม่นโพดคักหลาย ดอกมันหอมๆได้กินบ่เวลาลมพัดมาเดี๋ยวหอมขนาดดอกมัน
แม่น เฮือนแพทย์เสียดายค่ะแพทย์ตัดถิ่ม
เอาบ่ไว้อีกละ
ว้ายต้นหนึ่งหลังบ้านนั่นเด้
ไว้ ไม่ได้ดิ
เสียดายค่ะตัดถิ่มเฮ็ดหยัง
หอมดอกมันหอม
หน่วยมันก็กินได้อย่ามันใหญ่หักคับเฮือนเพิ่นว่า
อ๋อ
เออเพิ่นว่าจังซั่น
แต่ว่าจังสั่น
เออย่านเพิ่นใหญ่คับเฮือน
เออ
บัดนี้นี่ก็เลยตัดเพิ่นถิ่มโอ้ยเสียดายค่ะก็ยังว่าเสียดายแฮง
อืม โอ้ยน่ะ
เสียดายที่ตัดถิ่มจะได้จังตัดแนวกินถิ่ม <laughs> ดอกก็งาม <laughs> ดอกก็ก็งามนำมานะเรื่องของเรื่อง
ดอกเขาก็งาม
เดี๋ยวเด้อจัดฉากให้งามๆเอา เห็นบ่พี่น้องไว้
คักแท้ได้พูดนะเอ
เลิศคัก้เว้ย
ยพูดนะ อู้ได้ดอกไม้พร้อม
พี่น้อง
ได้วิวทิวทัศน์ดอกไม้พร้อมพ่อแม่พี่น้อง
ยายจอยสิอดใจบ่ไหวแล้ว
<laughs> งามคักงามในใจละลายแล้วพ่อแม่พี่น้อง
ไปเด้อ แบ่งไปให้ซีกหนึงพุ่นนะ
พูดนะว้าย
เก็บเป็นซีก
เก็บเป็นสีกเป็นสีกพ่อแม่พี่น้องจ้าหาบ่ได้อีกแล้ว
แบ่งพูดเนื้อ <laughs> ไปแต่อยากหัว
<laughs> แบ่งคักแบ่งแหน่เอ
มันก็อัน้ต้นคลิปกับพากันไปทำมาหากินถ่ายคลิปก็มาเฮฮาปลาแตกแล้วก็พ่อแม่พี่น้องกันต้องเบิ่งให้จบนะคะไม่งั้นไม่ได้เจอของดีนะท้ายคลิปนะจ๊ะ
ย แม่นจ้ะ
สิมาเว้าน่วงหัวมวนถ่ายคลิปให้ฟังกันจังซี่แหละจะมันมวน พาพ่อแม่พี่น้องอยู่กับธรรมชาติ
จ้า
บ่ไปพบปะไผบ่แม่นย่านโควิด <laughs> เข้าป่าดีที่สุด
บ่ แม่น เขาป่าได้วิวทิวทัศน์ชมวิวชมธรรมชาติ
แม่น ชมวิวชมธรรมชาติ
ได้พักกลับไปกินบ้านพร้อมพ่อแม่พี่น้องจ้าจะแม่นคักหลายโพดโพอีหลีเด้อเดี๋ยวนี้พุ่นน่ะ อุ้ยพุ่นน่ะ
นี่จะเป็นเหล่า
อืมอ่ะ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 ย่องเอาพุ่นน่ะโอ้ย คักแต่เด้อ
คือเก็บไว้แต่มาดามเจ้าก็ได้ข้าวเดียวเดี๋ยวเต็มกำมือไว้
ไว้ <laughs> เจ้าสมาปรมาจารย์แท้
อุ้ยเจ้าไปเอามาแต่ใส่คะนี่เจ้าคือคักแท้คะ
พุ่นค่ะจะไปเก็บเอาโลดค่ะบ่จักอึดค่ะ
อุ้ย อุ้ยพี่น้อง
จงมาให้อยู่จ้าจงมาให้อยู่สีกหนึ่งทั่ว
วายพี่น้องเบิ่งล่ำเพิ่น นี่
งามคักงามแน่
มื้อนั้นที่แพทย์ไปพ้อน่ะโอ้ยพี่น้องขออธิบายหน่อยเด้อ
จ้ะ
เฒ่าทิมเบิดจะว่าควนทวนทวน ล่าขึ้นพี่น้องดีใจว่าสาเพิ่นดีใจนะเพิ่นพ่อหญ้าหางหมาเก็บไปก็ควันก็ออกทวนทวนอันนี้ไม่มีควันนะจ๊ะอันนี้ยังสดๆอยู่เลยยังเขียวๆอยู่เลยมึงที่ละจ้ะงามคักพี่น้องเนาะแล้วคือล่ำใหญ่แล้วคืออุดมสมบูรณ์แท้
<laughs> เก็บไปควันออกแล้วสิ โอ้ยเราลำอวบขนาด
ฮะ ป๊าดสมาคือออนซ่อนเราแท้
คักจะได้เบิ่งเพิ่น
ออนซ่อนค่ะพี่น้อง
ลำอวบลำงามลำดีมวนแล้วลำมวน
อืม ยายจอยเราคือได้แต่ผักธรรมชาติอันนี้เจ้าจะไปเฮ็ดจังไดกินจ้า
อันไหนคะ
อันเนี้ยเนี่ยเนี่ยเขา
อันนี้ อันนี้คอยสิไปซุปแป้งทอดจ้ะเดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องไปซุปแป้งทอดกินให้เบิ่ง
เขาไปเฮ็ด ไว้บอกไปตาแสบแท้ ไว้
สิสิกินให้เบิ่งนะจ้ะเด้อบ่แม่นว่าเก็บไปเล่นๆเด้อสิบอกให้
ไว้ไว้ บ่แล้วถ้ามันขึ้นล่าคือที่แพทเก็บไปอย่าไปกินเด้อ
เก็บไปทำกินเลยจ้ะ จ้าจ้าเด้อกลับไป
อะ
<laughs> มื้อนี้เลือกเอาแต่ยอดบวบเด้อ
วาด
ได้แต่ยอดบวบเด้อ
อุ้ยงามคัก ผู้หนึ่งเก็บผักผู้หนึ่งก็ส้มความงาม
แม่นแม่น
อวดไป
ช่วยกันไปพ่อแม่พี่น้องช่วยกันทำมาหากิน
ไว้
<laughs>
บ่ได้นะคะ ผักบุ้งฝรั่งกับอวบนะจ๊ะ
ผักบุ้งฝรั่งโอ้สวรรค์งามคักหลาย เฮ้ยพ่อแม่พี่น้องจ้าอ่ะโซมาครับพวกเขาโซมา
มามามา
โอ้จ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาหญ้าหางมาก็เอาหญ้าหางมา
มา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 
ถ่ายคลิปก็จะมีสาระเนี่ยหน่อยนึงอวด
อวดจ้ะอวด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 
คนน่ะไว้
เดี๋ยวก่อนอย่าเฝ้าคลิปนี้ก็สิฝากไปพ่อแม่พี่น้อง
นั่น <laughs>
<laughs> คลิปนี้ก็สิฝากไปส่ำนี้ละจ้ะกราบขอบพระคุณทุกการติดตามทุกไลค์ทุกแชร์นะจ้ะและอย่าลืมกดกระดิ่งติ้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 งเพื่อที่สิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปของพวกเราเนาะจ้ะเนาะไปละค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ